Harder, make it better, do it faster, makes us stronger more than ever. Hour after hour, work is never over.
จัดไปครับ
โอ้ยเฮีย
เชี่ย
แต่มึงขับเนี่ยคือเล็กกูถ่าย reaction กูเก็บภาพกูไว้บ้างเถอะนี่ตีนกูดูดิติดอยู่เลย
วันนี้มีทักทายเลยนะฮะเขาจะดันนะครับโห reaction ทุกคนมองกันมาเป็นสายตาเดียวกันกับที่ R8 คันนี้เลยนะฮะ ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ pb supercar กันอีกครั้งครับนี้ผมเพลงนะครับแล้ววันนี้ตื่นเต้นจริงๆเพราะว่าจะมาเจอแขกรับเชิญที่คนนี้โด่งดังมากๆจริงๆนะครับแต่ประเด็นคือมาถึง แกหายไปไหน เฮียครับอยู่ไหนครับเฮียแชมป์อยู่ไหน
ตะโกนทำหาอะไร
โอ้โห
โอ้ ทำรถอยู่เนี่ย
อารมณ์นี่โอ้โหมาเต็มจริง
โอ้ หนีเจ้าหนี้อยู่เจ้าหนี้กลับยัง เจ้าหนี้กลับไปยังวะ
โอ้โหเฮียเจ้านี่เฮียหายไปหมดแล้วมั้งนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเฮียอันนี้เฮียแชมป์300 garagelife นะครับ
สวัสดีครับแชมป์300กะลาดครับ
YouTube 300 garagelife เลยนะฮะสุดยอดมากๆคนนี้
ใช่ครับ ช่องเล็กๆครับไว้ฝากสนับสนุนผมด้วย
โอ้โห สนับสนุนอยู่แล้วผมมั่นใจว่า FC ของผมหลายๆท่านก็เป็น FC ของเฮียแน่นอน
ขอบคุณครับ
เพราะเฮียนี่โหโด่งดังมากๆเลยนะฮะในโลกออนไลน์ตอนนี้นะครับต้องเชิญมาเลยนะครับ
ครับ โอ้ขอบคุณครับ
วันนี้เฮียมาพร้อมกับคันไหนครับ
คือจริงๆแล้วอ่ะ PB Supercar มาใช่ไหมมันก็ต้องเกี่ยวกับรถซูเปอร์คาร์
ครับเฮีย ครับเฮีย
แล้วถ้าซูเปอร์คาร์ทั่วไปเนี่ย R8 Lambo Ferrari ขับมาหมดแล้ว
ครับเฮีย
อยากให้น้องเพลงมาถ่ายคันคันหนึ่งคันนี้มันเป็นรถที่ R8 แล้วก็ไม่ธรรมดาเป็น Liberty Walk Liberty Walk ในเมืองไทยมีประมาณ3คัน
ครับเฮีย
แต่คันนี้เป็น twin turbo คันเดียวในประเทศไทย
โอ้ twin turbo Liberty Walk อีกโอ้โห
ใช่ครับคนอื่นอาจจะรู้สึกว่าโอ๊ยธรรมดาแต่ในความรู้สึกผม มันดูพิเศษมันไม่มีใครมีอะไรเงี้ย
ผมว่าไม่ธรรมดาหรอกครับแค่ดูหน้าตาตรงนี้
ครับ
โอ้โหว้าวมากๆเลยครับงั้นไปดูกันดีกว่าครับ
ได้ครับ
Addiction. Need your addiction. Hit my body like a drug, let me feed your addiction.
ต้องบอกกันเลยครับว่าลั่นมากจริงๆนะฮะกับ R8 คันนี้ โอ้โห เฮียฮะ
ครับ
ไม่ท่อมันลั่นอย่างเงี้ยครับ
เอารถ twin turbo จะให้ขับไปท่อ NA ได้ไงอ่ะ
ไม่แต่มันลั่นผิดปกตินะครับเฮีย
ไม่ละให้รถตรงนี้เสียงเงียบๆได้ไงอ่ะ
มันก็ไม่ได้อยู่แล้วมันต้องลั่นๆเข้าใจครับ
ใช่ครับ
แล้วเฮียจะไปทำท่อมาเหรอครับ
เขามาอย่างนี้เลยเป็นอย่างนี้ผมต้องบอกก่อนว่าคันนี้ผมซื้อมาเป็นสภาพแบบนี้ไม่ได้แต่งเองเลยสักนิด
ครับเฮีย
รถคันนี้มันเป็นรถของเจ้าของเก่าคือน้าแจ่มแหลมจุงเบยน้าแจ่มเอซัสเซียครับน้าสงประภาประเทศไทยใครก็ได้น้าแจ่มครับ
โอ้คนดังเลย ครับผม โอ้โห
คือศักดินาเขายาวนิดนึงนะฮะ
<laughs>
ก็ซื้อมาเขาแต่ง part เนี่ยมาแล้วเครื่องมาแล้วล้อมาแล้วเอาหมดแล้วอ่ะ
คือผมชอบมากเลยคือ part Liberty Walk เนี่ยมันแบบมันโป่งมากเลยครับตูดบานมากเลยเฮียคือแบบคือถ้าพูดเปรียบเทียบกับผู้หญิงก็คงเป็นผู้หญิงที่แบบสะโพกนี่ใหญ่มากสุดยอดเลยนะครับ
ใช่ เชฟ ครับ
บานจริงๆชอบมากท่อของใครนะครับเฮีย
คืออย่างนี้ผมต้องบอกเครื่องเนี่ยทำจากน้าแจ่ม
น้าแจ่มนะฮะ
แล้วก็เขา X กับ TKF เนี่ยก็ทำคือพี่แถมทำเทอร์โบจูนกล่องถ้อยเสียทุกอย่างทำโดยฝีมือคนไทยหมดเลยผมรู้สึกว่ามันเป็นรถโชว์อ่ะมันเป็นรถที่ใช้จินตนาการในการทำบางสิ่งบางอย่างคนที่ทำ
ครับเฮีย
Liberty Walk เนี่ยเขาอาจจะทำสีดำสีเหลืองสีอะไรปกติแต่เนี้ยมันเป็นสีที่แบบต้องการทำเป็นคอนเซ็ปต์ที่ไม่เหมือนใครแล้วก็บ่งบอกความเป็นตัวเองมากๆในส่วนตัวมันผมว่ามีหลายๆคนที่ดูอยู่แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันแต่งเสี่ยวจังวะผมว่าอันนี้มันเป็นนานาจิตตังในความคิดของคนนะฮะแต่ส่วนตัวผมมองว่าการพยายามในการทำรถหนึ่งคันเนี่ยเขาใช้จินตนาการเยอะมากนะผมว่าทำออกมาแล้วคันนี้มันลงตัวนะในส่วนความคิดผมนะ
ลงตัวมากๆเลยครับคือ ผมชอบเพราะว่าสไตล์แบบนี้ มันไม่ได้หาง่าย
ครับ
ที่เราเห็นอย่างเงี้ย
มันบ้า
มันบ้าจริงๆ
คนมันต้องบ้า
ดูดิฮะแบบด้านหน้าซุ้มล้อโป่งด้านหลังยิ่งโป่งยิ่งกว่า
คันนี้เป็นชุด part Liberty Walk แท้ทั้งคันนะฮะ
โอ้โห แท้เลย
เขาบอกว่ามีประมาณ3คันในเมืองไทย
ครับเฮีย
ราคาที่น้าแจ่มบอกว่าใส่ชุดแต่งมาประมาณ 700,000 บาทแล้วก็ทำสีไปอีกประมาณแสนกว่าบาทเกือบ
โอ้โห ครับ
200,000 ก็ไปเสร็จล้านหนึ่ง แล้วก็ตัวช่วงล่างเป็นแอร์เล็กทุกคนที่ใช้
ครับ
Liberty Walk ใช้อยู่แล้วก็ประมาณ 400,000 อันนี้เป็นราคาโดยประมาณนะ
ใช่ครับ ครับเฮีย
3-4 แสนบาทล้านห้าละที่ว่าล้านห้าละ
ครับ ครับ
ล้อ RSV ของน้าแจ่มเขาสั่ง custom มาก็ล้อพร้อมยางก็ 200,000 กว่าบาท
ครับเฮีย
ครับเบรกก็เบรกเดิมแต่ทำโลโก้เป็น JW ก็แจ่มว้าวเขาอะ JW โลโก้เขาเบาะคันนี้อยากให้ดูเบาะ
ครับ ดูเบาะหน่อยครับ
เป็น CS ปรับไฟฟ้า
ตอนแรกผมเห็นเป็นแบบแนว bucket seat อย่างงี้นึกไม่ถึงว่าปรับไฟฟ้าออกปรับไฟฟ้าด้วยนะฮะ
ครับ ปรับไฟฟ้าครับ ปรับไฟฟ้าแล้วก็มีคันเร่งไฟฟ้ามีนู่นมีนี่เล็กๆน้อยๆตาม step ของตัวรถนะครับ
ครับเฮีย
แล้วก็มีแต่งคาร์บอน side skirt ข้างคาร์บอนทั้งหมดไอตัวแผ่นด้านข้างเนี้ยทำเป็นคาร์บอนใหม่ตรงรุ่นนะฮะ
ครับ ครับผม
แล้วก็ในส่วนของเครื่องเราให้ดูเครื่องดีกว่าเครื่องเป็น twin turbo จาก 420 แรงม้าเป็น 550 แรงม้าโดยประมาณครับ
นะฮะ เป็น twin turbo เลยนะฮะหนึ่งเดียวในประเทศไทย
ใช่ครับคงไม่มีใครบ้ามั้ง
R8 ต้องพูดว่า R8 หนึ่งเดียวด้วยไม่ใช่แค่ R8 Liberty Walk แต่เป็น R8 ทั่วประเทศไม่มีใครทำ
ใช่ครับ
twin turbo จริงไหมฮะ
ใช่ครับ ก็คงต้องบ้าพอสมควรแหละคันนี้ทำไปประมาณเกือบ3
โอ้ใช่เลยนะ
ล้าน
โอ้โห
เพราะว่าตัวเครื่องเทอร์โบทำ 700,000 บอก700,000นะ
ครับ ครับ
แต่ถ้าเป็นของจากนอกประมาณ1.5 ล้านอันนี้คนไทยทำเอง700,000ครับ
สุดๆครับสุดๆโอ้เครื่องร้อนๆเลยนะครับเฮีย
ครับ
ร้อนๆเลยครับน่าเอามาปิ้งหมูอะไรกินได้เลยครับ
ใช่ใช่นะฮะ ก็ดีเหมือนกันนะขับ R8 ไปเปิดเตานะขายหมูปิ้ง
เปิดเตาได้เลย ปิ้งหมูได้เลยครับ
ช่วงนี้ยุคโควิดด้วยนะฮะขายรถไม่ดีแม่งขายหมูปิ้งแม่งเลย
ครับ เฮียครับแล้วสรุปคันนี้ขายไหมนะครับ
ขายครับ
ขายด้วยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้
ขายทุกคันรถที่300 กะลาดขายทุกคันครับ
อ๋อคือไม่ได้
ไม่มีปัญญาซื้อเก็บครับ
โอ้โหเฮียก็ว่าไปนะครับ
ครับ
แต่พูดถึงเรื่องขายผมขออย่างหนึ่งผม FC เฮียมานานละ
ครับผมขอบคุณครับ
ผมอยากเห็นอันนี้มากเลย
เห็นไร
ทำมาหาแดก
โอ้โห
ไอตอนเริ่มรายการเนี้ยไอแบบเฮียออกมาเดินพูดแล้วแบบตุ้มระเบิดขึ้นมาอย่างเงี้ย
ครับ
ขอหน่อยสักช็อตอ่ะโอเค เอาเลยเอาเลยเอาเลยครับ มุมไหนมุมไหนต้องบอกผมก่อน
มาหน้ารถอ่ะโอเคเอาแบบสั้นๆแล้วกัน
มุมไหนมุมไหนมุมไหน โอเคโอเค
ย่อๆอ่ะโอเคนะ
อ่ะเอาเลยครับทำมาหาแดกขอหน่อย
สวัสดีครับที่อยู่กับเจ้า300ฮะอยู่ในช่วงทำมาหาแดกครับวันนี้เราอยู่กับเจ้า Audi R8 Liberty Walk คันเดียวในไทยที่เป็นเครื่อง twin turbo ครับคันนี้ส่วนราคาอยู่ที่ 5,390,000 บาทนะครับจากไฟแนนซ์ประมาณ4 ล้านสำหรับใครที่สนใจสามารถสั่งจองออนไลน์ได้นะครับรถคันนี้ไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อและผิดกฎหมายทางผมเองยินดีซื้อคืนคุณเต็มตามจำนวนที่คุณซื้อไปแถมค่าเสียเวลาค่าตกใจคุณทันทีอีก 200,000 บาทจากราคาที่คุณซื้อไปครับสามารถติดต่อได้ด่วน 0852504444 และไลน์ Official Showroom @320_garagelife ดูอยู่แล้วกด subscribe ให้ด้วยนะฮะกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะฮะขอร้องนะฮะใครกดไลค์กด subscribe กด subscribe พิมพ์ด้านล่างเลยนะฮะ
โอ้
ครับ
เฮ้ยผมอึ้งอย่างหนึ่งคือโอเคผมดูคลิปเฮียตั้งแต่แบบต้นจนจบเนี่ย
ครับ
ไอตอนหลังเนี่ยที่เฮียแบบบอกว่าไม่มีรถไม่มีตัดต่อไม่มีจมน้ำแล้วก็แถมค่าตกใจค่าเสียเวลาอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
พูดได้ยังไงไอ้แบบเร็วๆอย่างนั้นนะครับ
ก็ไม่มีแดกไง <laughs> ต้องทำมาหาแดกไงเลยต้องดิ้นรนขยันหน่อย
เฮ้ยคือมันเร็วมาก
ครับ
แล้วนี่คือตอนแรกผมคิดอ๋อหรือว่าเฮียไปกดแบบทำให้คลิปมัน speed ขึ้นหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ครับ ไม่ครับ
โหวันนี้เราเห็นของจริงแล้วนะฮะเนี่ยของจริงทำมาหาแดก ทำมาหาแดก
ครับ วันหลังเตรียมก่อนดิจะได้ไม่โฟกว่านี้
สุดยอด โอ้โหโคตรฟลุช็อกมาก
ครับผมขอบคุณครับ
<laughs> ของจริง ในที่สุด
ขายจริงด้วยนะขายจริงๆด้วยครับ
ขายจริงด้วย โอ้บอกตามตรงวันนี้ตายตาหลับแล้ว
ครับ
ได้ฟังประโยคนี้แล้ว
โอ้โห ครับ
โอ้ดีใจมาก
ครับ
สุดยอดครับสุดยอดครับเฮีย
ครับ
ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่จะเอา R8 คันนี้ออกไปซัดแล้วนะครับเฮียโอ้ตื่นเต้นมากๆเลยถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยดีกว่าครับผม
ครับผม ขับเองด้วยขี้เกียจขับ
เฮียบอกขี้เกียจขับให้ผมขับเองเลย
ไม่หรอกอยากให้เขาขับไงเพราะเราอ่ะลอง
อ๋อ
R8 V8 V10 มาแล้วอะไรลองมาแล้วอยากให้ลอง
ครับ V10 ครับครับ
twin turbo หน่อยเป็นยังไงบ้าง
โอ้โห twin turbo เลย
ครับผม
งานต้องจัดแล้วครับขอบคุณมากครับพี่โอ้โหดีใจมาก
ได้ครับมา
ไปกันเลยดีกว่าครับ โอเคขึ้นรถกันเลยนะฮะเปิดประตูกันนะครับบอกได้เลยว่าคันนี้นี่คือ highly modify มากๆแต่งหนักจริงๆครับ โอเคนะฮะ สตาร์ทกุญแจหน่อยครับ โอ้โหท่อนี่ลั่นมากจริงๆนะฮะ
อ่ะ
โอเคครับเฮียเกียร์2นะครับจัดไปครับ
โอ้โหเฮีย
เชี่ย โคตรแรง
แม่งได้นะ
โอ้ย สุด
นี่ฮะตันละผมต้องบอกก่อนว่ากูนั่งเองกูยังเสียวเลยเพราะว่า
ปกติเฮียขับไงฮะใช่ไหม
ใช่พอเราเป็นคนนั่งเราก็จะเสียวนิดนึงครับแม่งมันใหญ่เลย
โอ้โหมันแรงจริง
แม่งมันใหญ่เลย
มันจริงครับเฮีย โอ้โห มันวีดมาเลยเสียงเทอร์โบอ่ะ
ครับ
โอ้โห คล่องตัวได้ไงครับประเด็น
คือกูเข้าใจเลยว่าเมียกูมันบ่นเพราะอะไรเวลาขับ
ซีดจริงๆซีดจริงๆครับ
คือมันแบบแรงเหมือนโดนถีบเลยนะ
มันอย่างนั้นเลยครับเฮียจริงๆจริง
พอตอนบูทติดนะโอ้โหแม่งฟึด
โอ้ ฟืดเลย คือเฮียรู้สึกยังไงบ้างในฐานะที่เฮียเป็นคนนั่งปกติเฮียขับเองถูกไหมครับเฮียเคยมีใครขับให้ไหมผมอยากรู้
เมียผมขับ
เมียขับให้แล้วเสียวไหมฮะ
ไม่เสียเพราะแฟนผมขับไม่ได้โหดมาก
อ๋อภรรยาเฮียนี่คือขับเรียบร้อยใช่ไหมครับ
คือเขาขับรถพวกนี้อยู่แล้วเพราะผมให้ฝึกให้เขาขับเพื่อ
อ๋อ ครับครับครับ
ให้เขาสัมผัสกับรถพวกนี้เขาได้รู้ว่าเอ้ยทำไมเราต้องซื้อมาขายเพราะอะไรต้อง
ครับ ครับเฮีย
present ลูกค้าได้เพราะอะไร
ครับ ครับเฮีย
เราก็เลยไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ครับแต่กูมานั่งกับมึง
ครับ
กูรู้กูนึกถึงหน้าเมียกูเลยไม่ได้ว่าเฮ้ยจะเป็นอะไรนะกูรู้แล้วว่ากูทำอะไรกับเมียกูไปบ้าง ก็รู้แล้วนะจ้าเมียจ๋าเพราะว่าแฟนผมเนี่ยตอนนี้ทำช่องด้วยก็เลยให้เขาทำเรื่องรถซุปเปอร์คาร์
ครับเฮีย ช่องอะไรช่องอะไรก่อนบอกช่องนะครับ
ช่องแฟนผมว่ากำไรใจดีครับ
กำไรใจดีโอเคไปกด subscribe ตรงนี้ได้เลยนะฮะเฮีย
ได้ครับขอบคุณนะฮะก็เขาก็เริ่มรีวิวเกี่ยวกับรถแล้วก็ช่วยขายที่รถบ้างแล้วก็คือตอนเนี้ยแฟนผมอะเขาเล่น
ครับผม โอเคครับ ครับ
TikTok แล้วคนตามเยอะ
โอ้
เป็นประมาณแสนกว่าคน 200,000
โหแซงโอ้เยอะมากเลยครับครับ
ก็เลยมาทำช่องแหละเกี่ยวกับรถอะไรเงี้ยผมก็เลยให้เขาลองขับรถพวกเนี้ย
ครับเฮีย ครับ ครับ
แล้วให้จับอาการดูว่าเฮ้ย คือต่อให้เขาไปศึกษาใน Google ไปศึกษาใน YouTube ก็ไม่เหมือนกับการขับเอง
ครับเฮีย จริงครับต้องขับเองใช่ครับใช่ครับ
ก็เลยให้เขาขับก็เลย
ครับ
มีคนขับก็คือเมียผมก็แหละเป็นคนขับให้ก็เลยไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่แต่มึงขับเนี่ยคือแล้วกูถ่าย
ครับ
reaction กูเก็บภาพกูไว้บ้างเหอะ
Reaction เฮียเนี่ยผมต้องการเลยครับ
แล้วแม่งอะไรวะไอสัตว์รถแม่งอยู่ข้างหน้านิดเดียวเอง ขอโทษนะฮะหยาบคายหน่อย
โอ้เต็มที่ครับผมขอความเป็นเฮียเลยวันนี้
แม่งอีกนิดเดียวเองอ่ะมึงก็ยังซัดเลย
คือเวลาเราขับรถอย่างเงี้ยครับเฮียคือแบบเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะมันโดยเราไม่รู้ตัวเลยอ่ะแล้วเรารู้ตัวอีกทีคืออ๋อแม่งห่างแค่นี้แล้วอ่ะ
ใช่คิดว่าเราเอาอยู่ไง
อีกนิดแล้วอ่ะ คิดว่าเราเอาอยู่ใช่
แต่มึงถามกูไหม <laughs> นี่ตีนกูดูดิจิกอยู่เลย นะฮะ
โอ้โหแต่มันนะคือ
Thank God that the brothers on the rise now. Endless celebrations all in my house. Levitating now, I'm super duper fly now. London boy, but DC where I reside now. Put the time in while you always yelling time out. F it, quit it, cause I know I'm coming with it. You were sitting, you were wishing I was handling my business. Now I got the ball like Harry Potter playing Quidditch. And my buzz is so humongous, you would think that Hagrid's in there. Oh man, I'm all that, yeah, I'm all that. Working for that whip, yeah, that what you call that. I'ma blow up in the summer, have them
โอเคครับเฮีย
ครับผม
ตอนนี้เริ่มพอมีที่ว่างบ้างนะครับเมื่อกี้แบบ
yelling fall.
โอ้โหแน่นมาก งั้นเดี๋ยวจัดหน่อยเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะเกียร์3อยู่2นะฮะ โอ้โห
ไม่มีถนนให้ขับนะ
เฮ้ย แต่แม่งแรง
มันเล้า
เล้าจริงครับเฮีย โอ้โหได้เสียงเทอร์โบมาเลยเนี่ย
ครับ
นี่ครั้งแรกที่ขับ twin turbo R8 เลยนะเพราะปกติมันไม่มีอยู่แล้วนะฮะ
ใช่มันไม่มีในไทยคันเดียว
คันเดียวเลยนะฮะโอ้โห
อันนี้ในไทยคันเดียวเท่านั้นนะครับ
downshift นิดนึงครับ โอ้โห แรง โอ้โห
ขับแล้วเป็นไงบ้าง
เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆ เยี่ยมจริงๆครับ โอ้โห เยี่ยมจริงๆ ขอสะพานต้อง
ต้องหยอดหน่อย
เบานะฮะต้องเบาหน่อยครับต้องเบา โหแม่ง เฮียครับ
ได้ไหม
แรงได้เรื่องเลย
คือผมว่าไอ้แรงอ่ะมันแรงอยู่แล้วแต่ feeling แม่งได้นะเวลาที่แม่ง
มันดิบอะ
ปุ้งปังปุ้งปังแบบ
คันนี้มันดิบจริงครับเฮีย downshift นะฮะเกียร์3โอ้โห คือผมพูดตามตรงเสียงท่อนี่โคตร American muscle เลยครับเฮีย
ใช่
ชอบ
คือมันได้ feeling อ่ะขับแล้วแบบ ไม่ต้องอย่างนี้นะ
<laughs> แม่งดิบครับเฮียโคตรดิบอ่ะ
คือหลายๆคนเนี่ยถามต้องมีคำถามว่าโอ้ยรถ twin turbo แล้วแถมเป็น
ครับเฮีย
Liberty Walk อีกยะบานๆขับได้ไหม
ครับ โอ้โห สบายสบายผมพูดอย่างงี้ว่าคือดูภายนอกเนี่ยเราเหมือนกับว่ามันเป็นรถที่เรียกว่าอะไรไม่น่าจะเอาออกมาขับได้เป็นรถสวยๆไว้โชว์แต่จริงๆผมว่าขับได้และขับสนุกด้วยนะฮะ
ใช่ไว้โชว์อย่างเดียว คือมันขับเหมือนรถปกตินี่แหละ แล้วด้วย
ใช่ครับ
รถมันจัด fitment มาให้ขับง่ายอยู่แล้วครับ
ครับเฮียจริงครับ
แต่อาจจะเหนื่อยหน่อยในตอนเวลาที่มันรถติด
อ่า ใช่ใช่ครับ คือผมว่ามันคือผมชอบตรงเนี้ยมันมีความกระตุกอ่ะมันมีความเขาเรียกว่าอะไรโอ s คูลอย่างเงี้ย คือชอบผมว่ามันเป็นเสน่ห์ที่ซูเปอร์คาร์ในยุคนี้มันไม่มีคือตามที่ผมบอกอยู่แล้วผมบอกคลิปก่อนหน้านี้ผมไปขับ R8 V10 ของน้องไม้ของเฮียเล็ก
ครับ
ซึ่งผมพูดได้เลยว่าผมกล้าพูดเลย R8 เป็นรถที่ผมหลงรักมาก แล้วผมให้ติด top 1ใน top 5เลยซูเปอร์คาร์ที่ขับดีที่สุด ไม่ว่ายังไง รถยุคใหม่หลายๆคันมันก็เทียบไม่ได้มันไม่มีความรู้สึกแบบความดิบๆอย่างนี้นะครับเฮีย
ครับ เอางี้ก่อนที่จะได้ขับคันนี้เคยเห็นคันนี้มาก่อนป่ะ
ครับเฮีย คันนี้เหรอครับ
ใช่เคยเห็นมาก่อนไหม
เคยเห็นในงาน Connection นานๆละคันนี้ไปจอดโชว์แต่แบบก็ไม่เคยคิดว่าชีวิตนี้จะได้มีโอกาสมาขับเลยอ่ะ
ครับ แล้วรู้สึกยังไงว่าโหรถมันว่าไหมจะขับได้จริงไหมเคยคิดไหม
ก็ผมก็คิดนะครับคือมันผมว่ามันเรียกว่าอะไรมันแต่งหนักมากอะ highly modified คือรอบคันแม่งไม่มีอะไรเดิมๆเลยครับเฮียแล้วก็ เรียกว่าเครื่องมันไม่มีอะไรเดิมๆอยู่แล้วผมก็คิดว่ามันไม่น่าจะขับได้ง่ายแต่พอเราขับแล้วมันเฮ้ยพอเราขับไปสักระยะหนึ่งก็คุ้นได้นะครับก็คุ้นได้เลยระดับหนึ่งเลยครับ
แต่ผมมามีอย่างหนึ่งที่จะยิ่งกว่าเซอร์ไพรส์อีก
ขับดีครับดี ครับเฮีย
รถคันนี้ทำโดยช่างไทยทั้งหมด
ช่างไทยหมดเลยเหรอครับเฮีย
เครื่องที่ขับอยู่เนี่ยที่เขาบอกว่าเฮ้ยคนไทยจะทำได้เหรอวะซุปเปอร์คาร์ twin turbo
ครับ ครับครับ ครับ ครับ
อันเนี้ยคนไทย
โห
ทำโดยน้าแจ่ม AZC กับ
น่าแจ่มนะครับ
พี่แถม TKF
โหนี่คือเรียกว่าเป็นสองคนดังระดับประเทศเลยนะฮะ
จึงอยาก
น้าแจ่มน้าแถม
ให้คนหลายๆคนรู้ไงว่าเฮ้ยคนไทยอ่ะก็ไม่ได้แบบขี้เหร่อ่ะ
ครับ
ก็เนี่ยขับได้ปกติแอร์เย็นเพลงเพราะ
จริงครับ แอร์เย็นจริงครับอันนี้ต้องพูดเลย
แล้วก็ขับสนุกขับดี นะฮะ เพราะว่าตอนนี้คันนี้ถ้าชุด kit twin turbo ของเมืองนอกต้องมีประมาณ 1.5 ล้าน
จริงเหรอครับ
แต่คนไทยทำประมาณ 800,000
800,000เบ็ดเสร็จรอบคันนี้แต่งเท่าไหร่ครับ
คันนี้ประมาณ3 ล้าน
แต่งไป3 ล้าน
ใช่
โอ้ยตกใจเลยอะไรปุ้งปุ้งนะ
นะฮะ
มอไซค์มาครับบิ๊กไบค์ปุ้งปุ้ง ตกใจเลยเมื่อกี้อะไร โอ้
นี่ใช้จริงนะเพราะว่ารถติดเราก็ใช้อยู่
ใช่จริงใช่จริง รถติด
หันมามองด้วยหันมามอง
คนมองเลยนะคนมองเลยนะต้องมองทั้งถนนนะผมพูดตรงๆคันนี้ไปขับใครไม่มองนะ
ครับ คือผมมองว่ามันเป็นรถที่แบบหาดูยากอ่ะ
ครับเฮีย
คืออย่างผมขับไปเนี้ยก็จะได้แบบมีคนยกมือให้หันมายิ้มให้เพราะว่า
ครับ ครับ
มันหายากจริงๆด้วยพื้นฐาน
มันหายากจริงครับเฮีย
R8 ก็ยากอยู่แล้วได้มาเป็นอย่างนี้อีก
ครับ คือหล่ออ่ะ R8 ผมว่าไม่ว่าคันไหนที่แต่งอ่ะมันเสริมหล่อขึ้นไปอีกมันหล่อมาก
นี่ครับ
โอ้โหนี่มีทักทายเลยนะฮะทักทายเลยนะครับ อันนี้เพื่อนเฮียหรือเปล่าเนี่ยครับ
ไม่รู้ครับ <laughs> นะฮะ
ไม่แรนดอมเลยนะ นี่เรียกว่าคือมิตรภาพนะครับเฮีย
มิตรภาพ บนท้องถนน
มิตรภาพบนท้องถนนนะครับอันนี้สัญลักษณ์แบบนี้นี่คือหรือเขาจัดดันเนี่ยครับ
เขาน่าจะรู้จักกันนะครับ
อ๋อ ครับ โอ้โห
นะบอกกันว่ารถอย่างนี้ไปไหนหนีเมียไม่ได้นะ <laughs> จำได้หมด
<laughs> คนเห็นโหชัดเจนนะมันเด่น นี่นะครับโห reaction ทุกคนมองกันมาเป็นสายตาเดียวกันกับที่ R8 คันนี้เลยนะฮะ ผมลั่นจริง ๆ ครับ ผมต้องพูดตามตรงคือผมก็มีคนที่ดูคลิปผมแล้วแบบด่าบอก มึงจะแหกปากอะไรเยอะอะไรอย่างเงี้ย
Feeling ไง
แต่ผมคือถ้าอารมณ์มันไม่ได้ผมแหกไม่ได้จริงนะครับเฮียอันเนี้ย
เออ คือผมต้องบอกว่างั้นมึงไปนั่งรถไฟเหาะแล้วมึงลองไม่แหกปากดู
ใช่ครับ จริง
มึงจะอัดอั้นขนาดไหน
ใช่มันจะอัดอั้นเนี่ย เดี๋ยวดูนะฮะเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยโอ้โหดู
อ่ะแล้วให้ดูนะ
แค่เนี้ยเกียร์เดียวเกียร์เดียวเลย
รถอยู่แค่เนี้ย
เกียร์เดียวอ่ะเนี่ยดูเนี่ย
<laughs>
โอ้โห
ดูรถมัน
เนี่ย เนี่ย เนี่ยคืออันนี้ต้องบอกนำตรงผมจงใจให้มันถึง redline นะครับเฮีย
ครับ
ก็
ยินดีจะได้วัดความชัวร์รถด้วย
โหมันแบบพอ redline ปุ๊บเนี่ย แล้วเราก็shift ทันทีเลยเนี่ย คือผมบอกได้เลยว่าเนี่ยคือความสนุกของการขับซูเปอร์คาร์
ครับ ครับ
ต้องพูดอย่างนี้เลยครับเฮียแล้วมันโคตรดิบเลยนะคันนี้ ชอบคือ R8 ผมแบบ ผมหลงรักมานานแล้ว แล้วจนวันนี้คือเริ่มได้มีโอกาสขับหลายคันเรายิ่งรักขึ้นเรื่อยๆ แล้วรู้เลยว่า เออ รถเขาทำมาดีจริง ๆ รถเขาทำมาดีจริง
อย่างนี้พี่อยากถามหน่อยเป็นความรู้หน่อย
ๆ ครับเฮียครับเฮีย
สำหรับที่เราขับ
ครับ
V8
ครับ
กับ V8 Twin Turbo
ครับ
รู้สึกยังไงเอาอันนี้ยามของ V8 ธรรมดาก่อน
เอา V8 V8 ธรรมดา ตอนนั้นขับที่อเมริกา
ครับ
ขับที่อเมริกาเนี่ย ก็แรงระดับหนึ่งแต่ยังไม่ว้าว ชอบไหมชอบชอบที่ความดิบมันพูดตรงๆ เพราะว่าเกียร์ single clutch มีความกระตุกกระชากอะไรเงี้ยชอบตรงนั้น แต่พอมาเป็นคันเนี้ย V8 Twin Turbo มันเหนือกว่า V8 ไปอีก เหนือกว่า V8 ตรงที่ว่าเนี่ยเมื่อกี้เฮียก็สัมผัสละ
เสียงคำรามนะ
เสียงมันคำราม แล้วคือ
เวลามันมาแม่งมาแบบมาเป็นลูกเลย
รอบมาผมว่ามันรอบมาค่อนข้างเร็วนะฮะเพราะว่าเมื่อกี้ผมเหยียบ
ครับ
แต่ต้องบอกตามตรงผมก็เหยียบสุดนะ
ครับ
ปุ๊บโอ้โหแม่ง redline อีกแล้วโอ้โห change เกียร์ไม่ทันเปลี่ยนไม่ทันเลย เปลี่ยนไม่ทันเลยครับเฮีย
ครับ
คือก็ต้องบอกตามตรงว่า V8 Twin Turbo กับ V8 เนี่ยเหมือนเป็นคนละคัน คือมันเหนือกว่ากันเยอะ เหนือกว่ากันเยอะ เหนือกว่ากันเยอะมากครับ ผมพูดงี้เลย
แสดงว่ามันต่างกันเยอะมาก
มาก มากครับ
อ่ะอันนี้ในมุมของผมนะก่อนหน้านี้ก่อนที่จะซื้อคันนี้มีซื้อคันสีขาวมาคันหนึ่ง
ครับเฮีย อ๋อเฮียเคยซื้อสีขาวใช่คันที่ผมเคยเห็นตอนนั้นวะ
ไม่ก่อนหน้านั้นขายไปแล้วแล้วก็ก่อนที่จะซื้อคันนี้ล่วงก่อนประมาณสักช่วงเดือนที่แล้ว
อ๋อครับครับ ครับเฮีย
ซื้อมาแล้วก็เพื่อนขอซื้อต่อไป
อืมครับ
ซึ่งคันนั้นเนี่ยเป็นรถเดิม
ครับ
คือมันขับสบายมากเลยเว้ย
ขับสบายครับ
คือขับสบายแรงก็แบบเนิบๆอะไรเงี้ยแต่พอมาขับตัวเนี้ยคือต้องแลกกันนะความสะดวกสบายมันสู้คันนั้นไม่ได้
ครับใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
แต่คันนี้แม่งแรง
แรง
ขับไปนี่นะคำรามแบบอย่างโหดอะ
ดิบๆเลย ครับ จริงครับเฮีย
ไปออกทริปออกอะไรกับเพื่อนมาก็แบบ
ครับครับ
คือก็หัวขบวนอะ
หัวขบวนเลยนะ
เพราะว่าเขาให้ไปก่อนกลัวพัง จริงๆแล้วมันดูน่ากลัวพังนะแต่ขับแล้วมันเหมือนรถทั่วไปอ่ะบูทก็น้อย
ครับ ครับ
ไม่ได้เยอะแล้วก็ทำมาเหนียวไม่ได้ทำแบบ
ครับ
อะไรเล่ไก่กา 7-8 แสนเราจะทำพังปะล่ะไม่ใช่
ครับ ครับใช่ครับ
ยังไงมันก็ต้องทำเอาชัวร์อยู่แล้วแล้วรถเนี่ยมันเป็นของสำนัก AZC ด้วย
ครับครับ
TKF ด้วยเขาต้องรักษาชื่อของตัวเองอยู่แล้ว
ครับ ครับ ใช่ครับเฮียต้องเก็บยาวๆเลยนะไม่ใช่เดี๋ยวเฮียซื้อมา2-3
โอ้
วันแล้วเฮียขายขึ้นมา
ขายอยู่แล้วขายคันนี้ผมตั้งขายอยู่ 5,390,000
เฮียขายด้วย ขายเหรอครับ 5 ล้านโอ้โห5,390,000เป็นราคาที่ดีมากเลยนะครับเฮีย
คือผมต้องบอกก่อนว่าวันนี้ถ้าคุณเทียบกับรถเดิมผมขายไป5.6 ล้านนะ คันขาวอ่ะ
โอ้โห แล้วนี่ขายถูกกว่าอีกครับ
ขายถูกกว่าเพราะหนึ่งเราต้องทำความเข้าใจคือรถมันอ่ะ
ครับ
ต้องหาคนที่ชอบจริงๆแล้วก็ซื้อแล้วก็ผมตั้งราคาตามความเป็นจริงไม่ใช่ว่าเฮ้ยวันนี้ใส่ของท่วมแต่งเยอะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วราคาต้องโดด
ครับ
ผมก็เลยกะว่าเฮ้ยเราตั้งราคาที่มันสมเหตุสมผลแล้วคนที่ซื้อเอาไปจอดโชว์ได้เอาไปทำงานทำต่อได้แต่งต่อได้
ครับ ใช่ครับ
ราคาสมเหตุสมผลเราได้มาเท่าไหร่เราขายเท่านั้นคุ้มราคาไหม
ครับ คุ้มเลยครับ
เฉพาะของแต่ง3 ล้าน
เอางี้คุ้มไม่คุ้มเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ
อ่ะเอาอีกแล้วแม่งเอาอีกแล้ว
เนี่ยเบรกหยุดเลยหยุดเลยอันนี้ผมจงใจทดสอบเบรกอีกนะฮะไม่ใช่ว่าผมจะแว้นอะไรนะแต่จงใจว่า เนี่ยเมื่อกี้จังหวะเปลี่ยนเลนเปลี่ยนเร็วมากแล้วก็เบรกก็เบรกดี อันนี้เบรกดีมากเนี่ยลองเปิดนิดนึง เนี่ยโอ้โหดูแบบเสียงแบบ
เสียงลั่นทุ่งอ่ะคือถ้าตาร์ทเครื่องหนีเมียเที่ยวกลางคืนอ่ะตื่นอ่ะตื่นไม่ได้ตื่นเฉพาะเมียนะ
<laughs>
ทั้งหมู่บ้าน
คือวันนี้ต้องขอบคุณเฮียแชมป์300 garagelife มากๆเลยนะฮะที่โอ้โหได้ให้มาสัมผัส
ครับ
Twin Turbo R8 หนึ่งเดียวในประเทศไทยครับผม
ยินดีฮะอยากให้ลองอยู่แล้วเพราะว่า
โอ้ย
จะได้เป็นคนหนึ่งที่ยืนยัน
ชอบมาก ครับ
ว่ารถที่ทำ twin turbo โดยคนไทย
ครับ
มันเป็นยังไงถึงแม้ผมจะซื้อมาขายนะแต่ผมอ่ะ
ครับ
มีโปรเจกต์กับน้าแจ่มกับ
ครับ
น้าแจ่มเนี่ยคือทำ
ครับ
City Turbo มาคันหนึ่งเป็นรถ
ครับ
complete car
ครับเฮีย
เพราะว่าเราแอบน้อยใจที่คนไทยชอบมองว่าต้องไปซื้อรถนอก complete ตัวนอก
ครับ
แต่ไม่เคยกลับมาดูเลยว่าเฮ้ยคนเชี่ยคนไทยก็มีฝีมือนะ
ครับ
ลองไปดูมีโปรเจกต์ City
ครับ
Turbo กับน้าแจ่มเนี่ยผมมีเป็น number เลยเป็นรถ complete car
อืม
AZC number 1 X 300อย่างเงี้ยเราทำหมดเสร็จแล้วลูกค้าเฮ้ยแม่งเจ๋งว่ะ
ครับ ครับ
คนไทยแม่งก็ทำได้
ครับ
ไม่เคยมองเหมือนกันคันเนี้ย
ครับ
มันไม่เคยมองเลยว่าคนไทยทำได้คิดว่าน้าแจ่มไปซื้อของจากนอกมาทำแล้วมันก็เลยวิ่งได้ไม่ใช่มันคือฝีมือคนไทยเป็นคนทำ
ครับ คนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงๆครับ
ใช่ผมก็เลยอยากให้แบบ น้องเพลงมาขับแล้วก็เป็นคนยืนยันว่าเฮ้ยมันขับได้จริงแล้วก็โอเคในระดับ
ครับ ครับ ครับ
หนึ่งเลยอ่ะไม่ใช่ว่า อาราเล่ไก่กาใช่ไหมครับ
โอ้มันดีต้องพูดว่าดีมากต้องพูดว่าดีมากขับสนุกขับสนุกกฎหมายเราก็ไปทำ เสียง เยี่ยมจริงๆสำหรับคันนี้สุดยอดครับเฮียวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณเฮียมากๆเลยนะครับที่ให้ผมลอง R8 Twin Turbo คันนี้บอกเลยโคตรชอบเลยตอนนี้
ยินดี ครับ ครับ
ชอบมากโอเคและนี่ก็เป็นธรรมเนียมของ pb supercar นะครับว่า
เดี๋ยวนึงยังไม่ถึงคิวแป๊บนึงยังไม่ถึงคิว
โอ้ย น่ารักมากเลยลูกเฮีย
ครับ
ต้องโอเคเป็นธรรมเนียมก่อนจบนะครับก็อยากให้แขกรับเชิญทุกท่านเนี่ยก็ฝากคำคมหรือฝากอะไรก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นคำคมให้กับคนดู
ครับ
pb supercar อยากฝากอะไรดีครับ
เอางี้ฝากลูกสาวผมหน่อยแล้วกันครับอ่ะเร็ว
อ๋อฝากลูกสาวโอเคครับ
เร็ว
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ป๊าป๊าหนูเยอะๆ กดติดตามด้วยนะคะ
ไปขอบคุณค่ะด้วยเร็ว
โอ้น่ารักมาก ช่อง300 garagelife เลยนะฮะโหน้องชามน่ารักมากเลยทำไมน้องชามไปหลบข้างหลังแล้วอะครับเอาเข้าไปแล้วอะ
ครับผม ครับผม หยิบโทรศัพท์ไปสิไปแล้วไปแล้ว
เอาไปแล้วอะ ทำไมน้องก็หนีแล้วอะ
ขอบคุณค่ะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ครับผมยังไงฝากติดตามด้วยฝาก
น่ารักมากครับ
Subscribe กดติดตามกด Subscribe ให้กับช่อง300กะลาดด้วยนะครับทุกคน
ครับขอบคุณมากเฮีย
ได้ครับขอบคุณเช่นกัน
โหวันนี้สุดยอดมากๆครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้300 garagelife แล้วก็ pb supercar นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม